อยากเว้าพื้นเขา
สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องนิตยาชาแนลบ้านสอนะคะ วันนี้นะคะ ตอนเย็นนะคะทีมแม่บ้านเรานะคะ ร่วมแรงร่วมใจนะคะ ร้อยโมบายนะคะ หน่อยลองลิปต้าคนสวยนะคะ ได้ย้อนเทเดอร์เนี่ยค่ะเด้อไซส์จะเป็นวินนะคะ
เอาน้องลิต้าไปห้อยไหมลูก
เออปานิชใช้จนเป็นวินนะคะ
แล้ว
เออมาแล้ว
ค่ะเราจะมาเริ่มทำกันนะคะ
ไปเลย
วันนี้จะเสร็จไหมนะคะ มาลุ้นกันนะคะ
เอออีนางเบิ่งก่อนเด้อ
ไปนะครบแล้วบอก
บ่เห็นเด้อ มีแต่สามมันบ่นะแดง
เอ้ยต่อให้แน่เอ้ย
สาม
วันนี้ครบทีมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาจารย์นะคะ อาจารย์หนึ่งไปไหนแล้วสงสัยไข้กินนะคะ คุณอเนียงไม่มานะคะ
สี่อยู่ทางนี้สี่
สองจุดห้า
ขับรถไปส่งลูกคนนั้นคนนี้มาฮอดพอดี คนนี้ก็สิมาอาบน้ำก็พอดี แล้วก็สิท่าไปพร้อมแม่พร้อมแล้วเออได้การพอดีเนาะอ่านไปสนีย์แล้วสิพอดี
นี่ครบหรือยัง
มากบอก
อืมไปส่งผู้นี้ผู้นั้นมาแล้วก็สิไปพร้อมกันวันนี้นะ
อันนี้สิบแปด
ยาก็เอ็ดไปส่งยาเดี๋ยวจะเอ็ดสุอันมามานะคะ วันนี้ว่าจะให้เสร็จนะคะ
ตัดไทย
เสร็จแล้วนี้ก็จะรวบรวมว่าวันนี้ได้เท่าไหร่นะคะ
มีบ่สอง
โอ้
บ่มีเด้อสองเห็น
จะจอยเจ้านับแล้วมันบอก นิตยาเอาอย่างเดียวเลย มัดอย่าง โอเคแล้ว
มาครบเดี๋ยวต้อง
ค่ะ
แยกออกสิบแปดมันมีหลายอัน
ทำมันไม่มีละน้องเอ๋ย
แปดแปด
นี่ฟ้า
นี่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 
อันนั้นของห้อยอันยาว
นี่เอ้ย
เอ้ยมันไม่ครบนะเนี่ย
เท่าไหร่เท่าไหร่
เดี๋ยว
มันบ่ครบดอกเป็นมันมีแต่อันยาว
มันปลาลุงปลาลิงแล้วมันต้องได้จัดใหม่แล้วลูกจะได้นับใหม่
พบดอกเฮากันเลาะเฮากันเอา
เอาก็เอาอื่นมาใส่
สองหนึ่งไปหานะ
จะได้นับใหม่
นี่นะเท่าไหร่ตัวไหนตัวไหนบ่มีน่ะ
เดี๋ยว
อืมได้ไปที
นี่
นับก่อนเดี๋ยว
ละอัน
มันบ่มีเบิดอยู่หั่นน่ะหนึ่งถึงสิบน่ะ
นี่นะเท่าไหร่เท่าไหร่ มีหนึ่งบ่มีบ่นี่
มันจุ้งกับมันไม่นับไปกัน
ใช้ตัวละสิบแปดอ่ะเอามาสิบเก้าดูได้เลย สิบเก้าแล้วก็สิบแปด
ทุกวันก่อนมันต้องนับใหม่ถึงบ่ได้
สิบเจ็ดที่นี่นะ
มามานะคะ นี่จะถนัดยืนนะคะปวดขาอยู่แต่ก็ มันไวกว่านะคะ
ไปนั่นก่อนเด้อ
ไปไหน
เดี๋ยวจังมาจับ
จ้า ใกล้แล้วนะคะ ก็จะประมาณสี่สิบนะคะ โมบาย ลูกกงหมดนะคะ ไปซื้อก็ยังไม่มีนะคะ
เบิดอีละบอก
หมดแล้วหมดแล้วค่ะ
สิบแปดกับสิบเก้า
อยู่ร้านกับเบิดบอก
อยู่ร้านก็ไม่มี ไปดูแล้ว
หกบ่
วานอนก็ไปแล้ว
ร้านซุปเปอร์กับบ่มีบอก
บ้านม่วงซูเปอร์ก็ไปแล้ว
หนึ่ง
เมื่อนั้นคือก่ออีเลยลูก
ซื้อหมดแล้ว
ห้าหกเจ็ด
ป้าแตนบอกว่าไปบ่ได้ไปแล้วป้าแตนว่าบ่มีเลยว่า
ร้านซุปเปอร์คือเห็นหลายเมื่อนั้นอยู่ข้างตรงนั้น
เอาตัวนี้หก
สิบห้า
ป้าแตนบอกว่าไม่มี
สิบเจ็ดมันบอก
หรือเราไม่ได้ไปร้านนั้นบอก
ส่งมานี่ละ
บอกแล้วก็บอกบอกให้เราไปซูเปอร์เลยนะ
นี่เบิ่งอันนี้โค้งมานี่ลูกเออ
สิบหกกับสิบเจ็ด
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร กล้องประณีตดี ถ่ายได้หมดทุกช็อต
สิบหกกับสิบเจ็ดมาก่อน
เห็นแม้กระทั่งสิวทุกเม็ด
สิบแปดสิบเก้า
สิบเจ็ดมา
แห่เลย
สิบหก
ปีนี้บอก
สิบสี่
ตอนขับรถถึงบริหอด
สิบห้า
มึนมึน พันข้างกำเขา คือกี่ได้
สิบแปด
คือแล้ว มัดใหม่แล้วเอามามัดอีก
ใกล้แล้วนะคะ อันที่สองแล้วนะคะเนี่ย
แต่ทำไมมันเพิ่งโหลด
สิบห้าบลู เท่าไหร่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกแปดเก้าสิบ
พ่อผู้ใดต่อบาง
สองสิบสามหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เปิดนับ เลือกหานี่มันซาพวกผู้ไปมัดได้
สิบสี่ได้แล้ว
แค่สิบเจ็ดนี่ฮะ
สิบสี่ได้แล้ว
ไปมัดมัน เออเอาไปสิบสี่ตัวแรกกับสิบสี่มันบ่ได้แดงเจ้า
เออ
อ่าสิบสี่เอาออก
มามานะคะเรียนหนังสือใหม่นะคะแม่บ้าน
เอาออกอีกค่ะ
ทวนความจำนะคะ
ฮะ
เอาออกไปดีนะ
ทวนความจำให้นะคะ
สี่ต้องเอาสิบห้าเนาะ
เรียนหนังสือนะคะ
อย่ามาตูใส่ของค่อยย่อนะ
สองถึงสิบเก้านะคะ
หลงนะ
โอ้ยตอนพ่อก็เริ่มต่อเลยนะ
เออจะต่ออย่างนี้นะ
เมื่อปะ Thank you ค่ะป้าจัน
เอาใส่
ช่วยกันคนละนิดละหน่อย
เอาใส่เลย
หกสิบห้าสิบสี่สิบสามเอาสิบสองมาก่อน
โอ้ยป้าจันได้หลายอันแล้ว thank you ไป
อันนี้สิบเจ็ดมีสองอันไหม
อันนี้เท่าไหร่เนี่ย
เอาอ้อโลดมีสองอันนี้กับเหมือนกันอ่ะตัวนี้ก็ยัง
พระเจ้าเอฟเท่าละสองพระเจ้าวัน
สิบห้า สิบห้า
สิบเจ็ดจะได้สิบเจ็ด
นี่นี่
โอ้ยมืดมืดด้านได้โอ้ยนางงากเลยหมด นางแปลไปน้องน้องว่าไปก็ออกไปได้ลูกได้
นี่บานซื่นไม่ได้มา
สิบสามเอาสิบสองมา สิบหกสิบห้า สิบสี่สิบสามกับสิบสอง
ตัวไหน อันนี้ก็แล้วบอก
ตามมือแล้วลูกตามมือแล้ว
อันนี้สุดท้ายบอก
สิบเอ็ดเจ้านำไปใส่ละ
สุดท้าย
อะไรสิบหกก็เอาออกเลยเพราะว่าตัวนี้มันสิบตัวนี้ก็ได้นี่นั่ง
จะเสร็จแล้วนะคะ
เจ็ดกับ สิบแปดกับสิบเก้า
ระวังแล้วอันนี้สิบหก
เออ
สิบห้า ราคา ยาวเกินไป เนี่ยได้ตัวนี้ ได้ยาว
อันนี้ออกไม่ได้เลย เขามัดไว้อยู่
สิบหกอันนี้สิบเจ็ดอันนี้สิบแปดอันนี้สิบเก้า
พอดี การทำให้หัก
หาจ้าจะเข้าไปห้านจ้าแม่
เรียบร้อยแล้วนะคะ เรียบร้อยแล้ว เราก็เริ่มจะเริ่มอันใหม่นะคะ ทีนี้
แปด
ค่ะเราก็เริ่มใหม่นะคะ ทีนี้ นี่ก็จะทำเร่งให้มันเสร็จนะคะ เพราะว่าภารกิจเยอะเหมือนกันนะคะทำกลางคืนนี่เลยค่ะดีนะคะที่มีแม่บ้านมาช่วยวันนี้เยอะกว่าทุกวันนะคะ
ดอกไม้โปรยข้านก็เอา
ค่ะ ฝั่งนี้นะคะ ค่ะดีนะคะได้มาเรียนเลขใหม่นะคะ <laughs> เป็นยังไงคุณนายคะคุณนายเพชรลาคะเป็นยังไงบ้าง
เก่งจังเลยค่ะ
สู้ตายค่ะ คุณนายสู้ตาย
แปดเนาะ เออ
ค่ะก็จะประมาณนี้นะคะ
เฮ็ดเป็นป่านนั่นแหละปกติเขา
แล้วใกล้แล้ว
โอ้เขาเจ้าขอดนะ
เสร็จแล้วนะคะ แต่ว่า
ขอดมันละม่วนกันสะดุ
นี่ก็จะเก็บนะคะเครื่องมือเพราะว่า
แล้วเขาก็ตัด
วันนี้นะคะหมดแล้วนะคะ
ไก่ขาวเขาไปทางไหน
วงนะคะ
ทิ้งมาไปบอก ทิ้งมาไปบอก
วงที่จะใช้ร้อยมันหมดนะคะ
เออเอาเป็นลูก
ค่ะ หมดแล้ว ก็เราก็จะทำเป็น กระจุกกระจุกไว้นะคะ รอวงนะคะค่ะ เพราะว่านี้ พันแล้วก็ร้อยมัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่มันไม่พอนะ เราต้องรอก่อนนะคะ <laughs> ทางนั้น พักผ่อนนะคะคุณครูดูคุณครูนี้นะคะเรียบเรียบร้อยนอนโอ้สุดยอดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะที่ตะแกรงหมดนะคะ นี่ก็จะทำเป็นพวงพวงนะคะร้อยไปแล้วก็มัดรวมกันไว้แล้วก็จะรู้ว่าได้เหลืออีกเท่าไหร่นะคะค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะโน่นของน้องแด จะเสร็จอันสุดท้ายค่ะ
ว่าจังซี่
ค่ะ
เอาไป
ไหนคะ
ไม่ใช่พ่อเขาให้โทรไป
ค่ะสำหรับที่นี้นะคะ นี่ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะคะ ขอขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมช่องนิตยาชาแนลบ้านสอสวัสดีค่ะ